หยุดหยุด
หืมของใคร
โทรศัพท์ยาย
หยุดหยุดใคร
ทำเพชร
เอาโทรศัพท์ไปเก็บให้ยายก่อน เอาโทรศัพท์ไปเก็บให้ยาย ยายเพิ่งเอาซิมเอาไอ้นั่นใหม่เมื่อกี้นี่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าจอใหม่เมื่อกี้นี่นะ อืม มาแล้ว มาแล้วดูดูคน อ่ะดูคนเห็นไหมเลียวค่อยดูดูดู นั่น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  นั่นเข้าไปในผ้าห่ม จมูกหรืออะไรนั่น <laughs> ฮะ ใครเข้าไปในผ้าห่ม ออกมาสิ บอก บอกมาสิ
อาจารย์ที่เทไหม
อะไรนะ
เอามา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะให้อยู่กับยายค่ะ
ฉันตา
ไม่ต้องมาแสนจ๋าหรอก
อยู่นี่เองอยู่นี่
เอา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 ใครมาแย่งยาย
เอง อยู่นี่เองพออยู่นี่เองพออยู่นี่เอง
มาแย่งยาย ไหนไหนอยู่ไหน
นี่เอง
พออยู่นี่เองเหรอมา มาเลยใครไม่กลัวเนี่ย
ของพลอยของพลอย
โอ้ของพลอย <laughs> เอาให้ย่าก่อนลูกให้ย่าก่อนเอาของย่า
ของยา
เอาไปให้ย่าห่มเร็วเออให้ย่าโอ้ให้ย่า
เอาขึ้นใหม่ ย่า
บอกย่านอนเลยบอกย่านอนลงเออนอน
ก็ต้องบอกกันซื้อก็ได้ว่าต้องทำทาน
เออย่านอนเลยย่านอนเลย ย่านอนเลยย่าอืม
ซ่อน
เออย่านอนเลยนะ
การละครใหญ่เอ้ย
เออการละครไง
บิบิ
<laughs>
บิบิ
แต่สงสัยสงสัยจะไม่ได้ดาวเนาะเพราะว่าเพิ่งไลฟ์ใหม่ ดาวน่าจะไม่มี ใช่ไหมคะ ไปกรุงเทพจะกลับโน่นแหละค่ะตอนนี้อยู่กับแม่ก่อน น่าจะกลับวันที่ยี่สิบห้า ง่วงยังเอ่ย ง่วงยังคะ สาวสาว สวยๆ ใช่ค่ะ
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นเดี๋ยวตกแตก
มีใครอมนิ้วยังดูก่อน ตอนนี้
ตาที่พอ
ฮะ
ตาแจ้ง
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาใกล้หรอกค่ะไม่ต้องมาใกล้เลยค่ะ
ตาแจ้ง เอา
<laughs> ไม่เอาหรอกค่ะ
อือ
นอนดึกแท้นอวสัน
เอา
ไม่มีใครส่งดาวเลยยายเอาเหรอคะ ให้ให้ส่งดาวหนูขอดาวให้ยายก่อน เออเออผมผมผม เหยียบผมยาย นี่ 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 เล่นเหรอ เล่นกับยายเหรอ ขอโทษยัง ฮะ ขอโทษยัง อุ๊ย อ่าวันนี้เขานอนเมื่อเช้าเขานอนตื่นสองโมง เช้า แล้ว ผมผมผมใครกินผมเนี่ยใครกินผมเอาออกเลยค่ะเอาออกเลยค่ะนี่แหละค่ะสาเหตุที่ยายต้องเอามัดผมตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเด็ก แล้วเวลาเขาไอ้นี่ด้วย แล้วเวลาเขานอน เขานอนเขาจะแบบ ผมมันจะมาบังหน้าอย่างนี้ค่ะ ส่งดาวไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ